สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องเสือใหญ่ชาแนลนะคะ เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะว่าดอกนี้คือดอกอะไร นี่คือดอกของหน้าวัวใบค่ะ วันนี้จะพามาดูไม้ใบนะคะ ประเภทหน้าวัวใบนะคะ ไม้ประเภทนี้จะปลูกโชว์ใบนะคะ ใบเขาจะมีความงามแตกต่างกันไปในแต่ละสายพันธุ์นะคะ เป็นไม้เลี้ยง ที่มีขนาดใหญ่ ใบเขาก็ใหญ่ค่ะ นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อเรียกต่างๆกันไปนะคะ ตามชนิดของต้นของใบนะคะ อย่างเช่น หน้าวัวใบ เศรษฐีเงินหนานะคะ แล้วก็มีหน้าวัวใบ บัลลังก์เจ้าสัวนะคะ ชื่อก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ต่างก็เป็นชื่อมงคล ปลูกไว้ประดับบ้านประดับสวนค่ะหน้าวัวใบต้นนี้ออกดอกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ สีช้ำๆนะคะ คือ อ่า เม็ดนะคะ เม็ดของเขาสุกแล้ว เราเก็บเมล็ดมาเพาะต่อได้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ด้านในจะเป็นเมล็ดเล็กๆนะคะ ที่เราจะเก็บไปขยายพันธุ์ต่อ ก็ลองดูค่ะ เพราะยังไม่เคยขยายพันธุ์หน้าวัวใบเลยนะคะ เห็นเขาตั้งๆวางๆอยู่ริมกำแพงของบริษัท ก็แปลกใจอยู่ค่ะว่านี่คือต้นอะไร พอไปดูใน Google ถึงรู้ว่า อ๋อ มันไม่ใช่เฟิร์น มันเป็นไม้ใบประเภทหน้าวัวใบ กอเขาจะใหญ่มากค่ะ ใหญ่จริงๆ ใบก็ใหญ่นะคะ แต่ละสายพันธุ์เนี่ย ความลักษณะพิเศษของใบนี่จะแตกต่างกันนะคะ แต่โดยรวมแล้วก็คือ ใบเขาจะใหญ่นะคะ ใบสวยนะคะ คือถ้าเลี้ยงดีๆเนี่ย คงจะอลังการมากค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะพาวนดูรอบๆนะคะ หน้าวัวใบ แต่ละประเภทนะคะ ไปดูกันเลยค่ะไม่รู้จักชื่อนะคะว่าต้นไหนชื่ออะไร รู้แต่ว่าเป็นไม้ประเภทหน้าวัวนะคะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะ แล้วก็ไม่ได้ปลูกเองด้วยค่ะ <laughs> เป็นเจ้าของบริษัทปลูกนะคะ ก็เห็นวางอยู่ริมริมกำแพง เคยไปถามท่านค่ะว่าต้นนี้คือต้นอะไร ท่านก็จำชื่อไม่ได้นะคะ วันนี้ก็จะพาวนดูความงามของใบหน้าวัวใบนะคะ คือทุกกระถางเนี่ยจะออกดอกค่ะ ออกดอกทุกกระถางเลยนะคะ ดอกของแต่ละกระถางก็แตกต่างกันนะคะ ใบของแต่ละกระถางก็แตกต่างกัน แสดงว่าแต่ละกระถางเนี่ย คือชื่อคนละอย่างนะคะ แต่ว่าเป็นไม้ประเภทหน้าวัวใบนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ดอกนะคะ ดอกและตุ่มๆตุ่มๆนั้นก็คือเม็ดค่ะ แต่เม็ดบริเวณนี้มันยังไม่สุกนะคะ ถ้าสุกแล้วเขาจะออกเป็นติ่ง เป็นติ่งช้ำๆอะค่ะ เหมือน เหมือนติ่งหูดนะคะ ติ่งช้ำๆนะคะ ความสมบูรณ์ของต้นไม้นี่ก็อยู่ที่การดูแลนะคะ ยิ่งดูแลดี ได้สภาพแวดล้อมดี เขายิ่ง ให้ ความงามกับเราได้ได้เยอะนะคะ ขนาดไม่ได้ดูแลเลยนะคะ วางเห็นวางไว้อยู่ตรงนี้นานแล้ว แต่เขาก็ยังงามนะคะ มหัศจรรย์ของต้นไม้จริงๆค่ะ ถ้าเราสังเกตนะคะ เราจะเห็นความงาม ของธรรมชาตินี้อยู่รอบๆตัวเราเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ต้นไม้ หรือว่าผู้คนหรือว่าสิงสาราสัตว์นะคะ ต่างก็ ปรากฏตัวในแบบฉบับของตัวเอง รวมๆแล้วก็คือความงามของธรรมชาตินะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรเลยค่ะ เพียงแต่พาเพื่อนๆมาดูธรรมชาติรอบๆตัว มาดูความงาม ของสิ่งรอบๆตัวเรานะคะ ว่าณ จุดหนึ่งณช่วงเวลาหนึ่ง เขาจะปรากฏโฉม ปรากฏความงามให้เราเห็นนะคะ ถ้าเราสังเกต เราก็จะเห็น แต่ถ้าเราไม่สังเกตหรือมองผ่าน เราก็จะไม่เห็นสิ่งเหล่านี้นะคะ เปิดใจค่ะ แล้วเราก็เปิดตานะคะ มองสิ่งรอบๆตัวเรา ให้สิ่งเหล่านั้น เป็นเพื่อนนะคะ เป็นพลัง ให้เรานะคะ การใช้ชีวิตนี่ก็การได้รับพลังจากธรรมชาติเนี่ย เป็นสิ่งที่ ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับแม่ดอลล่าแล้วก็จะหาพลังชีวิตจากสิ่งรอบตัวนี่แหละค่ะนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ